花开，花谢在共享。
ปฐมจิตเก้าส่วนช่วยเขาต้าเจอ แต่ยังมีอีกหนึ่งส่วน ทำไมถึงเป็นแบบนี้ไปได้
นายท่านตามหาท่านหนึ่งพันปี สุดท้ายก็หาท่านจนพบปฐมจิตเซียนแค่หนึ่งส่วนที่ท่านเหลืออยู่ใกล้จะสลายไป ดังนั้นนายท่าน จึงใช้ปฐมจิตส่วนสุดท้ายของเขา
บงกฎโลหิตไม่มีพลังชีวิตแล้ว
ขอท่านยอมแพ้ด้วยเถอะ
พลังเทพช่วยนางไม่ได้ ข้าก็จะใช้ปฐมจิตของข้าช่วยนาง
ไม่ได้นะนายท่าน นี่เป็นปฐมจิตส่วนสุดท้ายของท่าน หากท่านสละออกไปก็จะยากที่จะรักษาชีวิตเอาไว้ได้เออนายท่าน
อาอินถูกข้าทำร้ายจนถึงตาย หากข้าไม่มีหนทางทำให้นางมีชีวิตกลับมาได้ ข้ายังจะมีหน้าอะไรเอาชีวิตรอดไปวันๆบนโลกใบนี้
เพราะข้า
เฟิงอิน เหตุใดเจ้ามาอยู่นี่ เจ้าเป็นอะไรไป
ท่านหลอกพวกเราทุกคน ท่านบอกว่าจะตามหาทุกคนให้พบ เทือกเขาต้าเจ๋อถึงจะเริ่มต้นใหม่อีกครั้งได้ แต่เขาต้าเจ๋อก็ดีๆกันแล้ว ทุกคนกลับมาหมดแล้ว ข้าก็กลับมาแล้วเช่นกัน นี่เป็นสิ่งที่ท่านแลกมาด้วยชีวิต ดังนั้นนี่ก็คือวิธีที่สมปรารถนากันทั้งสองฝ่าย ที่ท่านบอกข้าน่ะเหรอ
ขอโทษด้วย
แต่ข้าจะทำยังไงได้ ข้าทำได้แค่เฝ้าดูท่านจากไปต่อหน้าต่อตา ทำอะไรไม่ได้
ไม่ใช่หรอก เจ้าไม่ต้องทำอะไรทั้งนั้น ข้าจะหาหนทางเอง ตามหาเจ้ามาเนิ่นนานขนาดนั้น อุตส่าห์ตามหาเจ้ากลับมาได้ไม่ใช่ง่าย อุตส่าห์ตามหาทุกคนของเขาต้าเจอกลับมา ข้าจะคิดหาหนทางมีชีวิตต่อไปให้ดีๆ ข้าเองก็ไม่อยากไป อยากอยู่เคียงข้างเจ้า